กินไหม เจ๊อิ่มเหรอ เจ๊ไม่กินเหรอไข่เจียววันนี้ แม่ใจอร่อยไหม เด็กบ้านนี้กินไข่เจียวด้วยนะ <laughs> เห็นแม่กินอะไรนั่นขอกินหมด แม้กระทั่งของเผ็ด แซ่บไหมน้องใจ ไข่เจียวหอมๆ วันนี้ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ กินไปไม่ต้องระแวง อร่อยมากเลยน้องใจเหรอ อร่อยมากค่ะ แซ่บหลาย เห็นแม่กินอะไรก็ขอกินหมด โดยเฉพาะไก่ย่าง ไก่ทอด เจ๊เอาอะไร อ๋อ เจ๊หิวนม เดี๋ยว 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 นมอุ่นละ อุ่นละ น่าจะร้อนแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวแม่เอานมให้กิน